โอเคค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้นิดาก็อยู่ที่สภ.โกสุมพิสัยนะคะจากเรื่องที่เรา ได้ คุยกันเรื่องที่ดินที่นิดาบอกไปข้างต้นนะคะตอนนี้ ก็ทำการมาแจ้งความนะคะเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกนะคะว่าขั้นตอนมันจะเป็นยังไงเนาะ
บ่ไปเห็นเพิ่นฝังจักเที่ย
เขาเขาเขาฝังแล้ว เขายังเอาอันอันหลักที่ดินนี่เอาขึ้นข้างไว้เลย
เอาขึ้น แบบนี้จะถูกต้องแม่นบ่
เจ้าสิไปยับไปใส่ๆทั้งขวาบ่ได้เด้
เฮ้ยฉันก็บ่ได้จับจักเที่ยฉันฮอดบ่เฮ็ดเป็นให้คนอื่นเขาเฮ็ด
มันนั่นนั่นละมันเป็นความ มันเป็นความผิดเจ้าเข้าไปแก้ไขเด้อ เพราะท่านที่ดินเขาออกมาเขาสิดำเนินคดีกับเขาเด้ผมออกมาบอก
หืม แก้ไข
แก้ไขก็คือเอาเนี้ยเอามันมาวางไว้หม้องเก่า
เนี่ย
ก็ผมบ่ได้ย้ายหรอก
นิดาจะ
หลักที่ดินน่ะอย่าอย่าไปยุ่งกับมันเขาผม
เฮ็ดให้เป็นเคสตัวอย่างเด้อค่ะ
เออครับผมเจ้าของที่ดิน เฮาสิสิบ่
ครับเข้าใจครับ
เออถ้าเข้าใจแล้วก็อย่าเคลื่อนอีกเด้อ ผมจะเข้าไป
อยากให้รู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิด
เออนั่นแหละ
เออบ่แม่นบ่แม่นว่ามาดานุดว่าเอา
แล้วก็อย่าให้อย่าให้คนคนไหนมาเที่ยวมาด่าอีก
เออ
อย่าไปอย่าไปด่าไปโทษไปด่ากัน
ผมบ่ได้ด่า
เคสตัวอย่างนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจากที่นิดาได้โพสต์
ว่า
เฟสบุค ไปเนาะ อ่าเมื่อเช้าที่นิดาได้โพสต์ เฟสบุค ไปจะในกรณีที่มีการ ลุกล้ำแดนเนาะมีการอ่ามีการย้ายหลักโฉนดค่ะมีการย้ายหลักโฉนดนิดาจะบ่ได้ย่างไปหน้างานเนาะแต่ว่ามื้อนี้แต่ว่าตอนนี้ค่ะจะขอเว้าเกินๆและก็ขอเว้าตามลำดับในกรณีที่ คนที่ย้ายหลักโฉนดเนาะหรือว่าคนที่ เป็นผู้เสียหายค่ะ เรื่องมันก็คืออันดับแรกอ่าได้ทำการรังวัดทีไปแล้วและก็หลังจากนั้นประมาณเดือนสองเดือนขอถามความไปก่อนหน้านี้เนาะเออประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็มีการย้ายหลักโฉนดไปรอบแรกค่ะย้ายหลักโฉนดไป พร้อมฝังหลัก นะคะพร้อมฝังหลักและก็เข้าไปเห็นค่ะไปเห็นแล้วก็ได้บอก คนที่ย้ายเนาะได้บอกคนที่ย้ายให้ย้ายกลับคืนมากะโอเคตกลงกันได้ค่ะตอนนี้รอบสอง นะคะ ก็คือ อ่ามื้อนี้ค่ะบ่รู้ว่าย้ายตอนใดบ่รู้ว่าย้ายตอนใดแต่ว่าที่เห็นก็คือเห็นมื้อนี้มื้อเช้าค่ะก็เลยถามแล้วก็บอกว่า ผู้ใดย้ายหลักโฉนดเนาะแล้วก็จากที่นิดาได้โพสต์ เฟสบุค ไปผู้ใดย้ายหลักโฉนดก็อ่าขอให้ย้ายกลับคืนมาเนาะบัดตานี้ค่ะมันมีเรื่องมันมีเถื่อที่หนึ่งแล้วก็มันมีเถื่อที่สอง แล้วก็มีแชทเข้ามาแล้วก็ด่าด่าด่า ด่าด่าด่าเฮามีแชทเข้ามาแล้วก็ด่าเฮาอ่าซึ่ง นิดาที่นิดาโพสต์ เฟสบุค ไปนิดาบ่ได้ลบอีหยังทั้งสิ้นและก็บ่ได้ใส่คำหยาบเลย เนาะถ้าพี่น้องท่านใดที่เห็น เฟซที่นิดาโพสต์ไปแล้วก็ <coughs> สามารถแคปได้เลยแคปได้เลยค่ะเพราะว่านิดาบ่ได้ลบออกนะคะแล้วก็ อ่ะอันอันแล้วก็มีแบบด่าด่าด่ามาแล้วก็เออก็แบบออกมาคุยกันโอเคออกมาคุยกันซึ่งตอนที่มาคุยกันก็มีการด่าเขามาอ่า อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่โพสต์ไปหรือว่าในในแชทนิดาบ่ได้ลบบ่ได้ลบอหย่างทั้งสิ้นนะคะ ค่ะเคสแบบนี้กรณีแบบนี้ถ้าเฮาเป็นผู้เสียหายอย่าไปยอมเด้อค่ะเพราะว่าเฮายอมครั้งหนึ่งแล้วยอมยอมยอมเทื่อที่แรก แล้วมันก็จะมีเทื่อที่สอง ต่อต่อมา เพราะฉะนั้นเฮาลุกขึ้นค่ะอย่าไปยอมอ่านิดาจะบอกนะคะเพราะว่ามันมีข้อกฎหมายอยู่มีโทษทั้งจำทั้งปรับ เนาะข้อกฎหมายเรื่องการย้ายหลักโฉนดนะคะ ซึ่งหลักโฉนดที่เจ้าหน้าที่ฝังลงไปปุ๊บประชาชนคนทั่วไปบ่สามารถที่จะ ทำการเคลื่อนย้ายได้นะคะอ่าเฮาจะเฮ็ดแบบใดลำดับแรกเลยก็คือ คุยกันค่ะ แจ้งเขาแจ้งคนที่ย้ายมาอ่าแจ้งคู่กรณีมาเสร็จปุ๊บถ้าเขาบ่ยอมรับถ้าเขาบ่ย้ายกลับหรือว่ามีการอ่าย้ายอีกซ้ำๆแบบนี้นะคะ เฮา อันดับที่สองไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะถ้าผู้ใหญ่บ้านบ่รับเรื่องไปแจ้งกำนันค่ะไปแจ้งกำนันแล้วจังใดถ้ากำนัน ถ้าไปแจ้งบ่ได้หรือว่ามีเหตุอ่าแจ้งกำนันอิหยังบ่ได้ไปที่สภ.สภ.ค่ะไปที่ ตำรวจไปแจ้งที่ตำรวจถ้าตำรวจยังเคลียร์บ่ได้อ่าถ้าตำรวจยังเคลียร์บ่ได้ไปเข้าไปที่กรมสำนักงานที่ดินนะคะนี่นี่ดาอยากจะบอกไว้กรณีที่เป็นผู้เสียหายนะคะถ้าผู้ใดถือถ้าผู้ใดมีมีเคสแบบนี้หรือลักษณะแบบนี้กะลองดำเนินคดีดำเนินการแบบที่นิดา อ่าได้แจ้งไว้เบื้องต้นเนาะหรือถ้าผู้ใดคิดกำลังคิดว่าจะไปย้ายโฉนดออกไปหาที่ผู้อื่นอย่าเฮ็ดเด้อค่ะอย่าเฮ็ดเป็นอันเด็ดขาดคุณต้องมีคุณธรรมจริยธรรมคุณต้องหูอยู่ในใจหูอยู่ในอกว่า อีหยังถูกอีหยังควรนะคะเออ เจ้าหน้าที่ฝังปุ๊บตรงใดก็คืออยู่ตรงนั้นค่ะบ่สมควรที่ จะย้ายไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ ค่ะนิดาก็บ่อยากให้เกิดเคสแบบนี้กับผู้ใดเนาะแล้วก็ถ้าเกิดกะ อย่ายอมเด้อค่ะถ้าเฮายอมรอบแรกมันก็จะมีเคสมันก็จะมีรอบสองรอบสามรอบสี่ตามมานะคะ บ่แม่นสิมาใส่คำว่าแค่นี้มึงยอมบ่ได้ติให้มันแล้วๆไปบ่ได้ติย้ายมาแล้วกูก็ย้ายคืนแล้วอีหยังประมาณเนี้ยค่ะซึ่งใส่คำเว้าแบบนี้แต่ว่ามันอยู่ มันอยู่ มันอยู่ในเนี่ยเออถ้าถ้าคุณมีจิตสำนึกอีหลีถ้าคุณมีจิตสำนึกอีหลีคุณจะบ่เฮ็ดแบบนั้นตั้งแต่แรก ถูกบ่ถูกบ่ค่ะเออ ทุกคนมีเกียรติทุกคนมีศักดิ์ศรีอย่าเอาความมักง่ายของเจ้าของอย่าเอาความอยากได้ของเจ้าของมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนอื่นบ่แม่นว่ายอมบ่ลงปงบ่เป็นบ่แม่นแบบนี้บ่บ่แม่นสิมาบอกว่าตายไปแล้วเอาบ่ได้บ่ มันมันบ่แม่นค่ะเพราะว่าที่ดินแต่ละแปลงที่ได้มาหามาโดยน้ำพักน้ำแรงซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดแล้วก็อ่าถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดแบบนี้มันก็ถือว่า มันก็ถือว่าบ่ให้เกียรติกันแม่นบ่ค่ะเออ นะคะฝากไว้เคสนี้นะคะฝากไว้เคสนี้สำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะไปย้าย หลักโฉนดเนี่ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเป็นเด็ดขาดเลยนะคะอยู่หม่องใดก็คืออยู่หม่องหันเออและสำหรับคนที่อ่าถูกกระทำนะคะนิดากะเป็นกำลังใจให้นะคะคิดว่ามีอีกหลายคนที่เป็นแบบนิดามีอีกหลายคนที่เจอเคสแบบนี้ เนาะแต่ว่า เฮาอย่ายอมเด้อค่ะอย่ายอมเพราะว่าในเมื่อเฮายอมแล้วเทื่อนึงมันก็จะมีเทื่อสองเทื่อสามเทื่อสี่เข้ามาเหมือนที่นิดา ได้บอกข้างต้นนะคะ นั่นแหละค่ะเฮาอย่ายอมแล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนเฮ็ดตามขั้นตอนตามลำดับที่นิดาบอก เนาะเออและก็มื้อนี้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะคะที่เจอปัญหาหรือว่าเจอเคสอิหยังแบบเดียวกันนี่แหละ เนาะก็สู้ๆนะคะค่ะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ